สวัสดีครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์สหรัฐประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นนะฮะสำหรับมือใหม่ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับ มีทั้งหมด สาม อี พี นะฮะ โอเค มาเริ่มกันที่แนวทางของวันนี้กันเลย รัสเซียครับ ผลเมื่อวานนะฮะ ห้า หก เก้า ห้า เก้า ใครรูดเก้าก็เข้าบนล่างเลย ใครเล่นตัวเจาะก็ได้บนล่างเหมือนกันนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้เด่นตัวแรก แปด ตัวเจาะนะ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แล้วก็ แปด เจ็ด ครับ สถิติย้อนหลังของรัสเซีย เข้า สี่ วันติดเลยนะครับ หลุด หนึ่ง วัน เด่นอีกตัวก็คือ เจ็ด ฮะ ตัวเจาะ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แล้วก็ เจ็ด แปด ครับ อีกสูตรนะฮะ สูตรทางเลือก เป็นแค่สูตรรองนะครับ ชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่าน วันนี้ให้ ห้า และ หก สถิติย้อนหลังนะครับ เข้า สาม นะฮะ หลุด สอง ต่อมาเยอรอ่า อังกฤษฮะ ขออภัย ผลเมื่อวาน สอง ห้า สอง ห้า สี่ ใครรูด ห้า นะครับ ได้เข้าบนล่าง หรือใครได้ตัวเจาะเข้าบนล่างเหมือนกัน แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก หก ฮะ ตัวเจาะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ แล้วก็ หก ห้า สถิติย้อนหลังของอังกฤษนะครับ ห้า วัน เข้า สามจุดสอง ครับ ดอกจันวันล่าสุด เด่นอีกตัวคือ ห้า ฮะ ตัวเจาะ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ แล้วก็ ห้า หก อีกสูตรนะครับ สูตรรอง เมื่อวานก็เข้า ห้า วันนี้ให้ หก และ เจ็ด สถิติย้อนหลัง เข้า สาม หลุด สอง ครับ ต่อมาเยอรมัน ผลเมื่อวาน สาม เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง เข้ารูด หนึ่ง นะฮะ แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก สอง ตัวเจาะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด แล้วก็ สอง เก้า สถิติของเยอรมันนะครับ เข้า สาม หลุด สอง ครับ อีกตัวคือ หนึ่ง ฮะ ตัวเจาะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็ หนึ่ง เก้า สูตรรองของเยอรมันนะครับ เมื่อวานก็เข้าห้า แนวทางวันนี้ ให้ เก้า ศูนย์ สถิติย้อนหลังนะครับ เข้าสามหลุดสองฮะ สุดท้ายดาวโจนส์ เด่นตัวแรกวันนี้หนึ่งครับ ตัวเจาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สถิติของดาวโจนส์นะครับ หลุดอยู่สี่วัน ก็อาจจะดูไปก่อนนะฮะ หรือว่าไปเล่นสูตรรองก็ได้นะครับ หรือจะไปเล่นที่สามรัฐก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมองว่าผิดต่อเนื่องอย่างนี้แล้วอาจจะมีโอกาสกลับมาเข้าก็ชอบก็เล่นได้ครับสำหรับสูตรหลักตรงนี้ เด่นอีกตัวก็คือศูนย์ครับ ตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็อีกตัวก็คือ ศูนย์เก้า สูตรรองของดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานก็เข้า เข้าสองนะฮะ วันนี้ให้สอง สาม สถิติของสูตรรองเข้ามาสามวันติด โอเค ลองพิจารณาดูครับ สำหรับสูตรหลักสูตรรองหรือว่า ตัวเจาะอะไรยังไง ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ